สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว คือเก่าเหมือนเดิมครับ เช้านี้ ตื่นเช้าขึ้นมาหน้าบ่ทันล้างพี่น้องครับ มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเป็นจั่งใดแน่ ฟ้าฝนชลทา ฟ้าเป็นยางอยู่พี่น้อง เอ้า อิหยัง ยายติ่งเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
หวีผมให้ลูกสาว
โอ้ย ผมบ่ทันได้ทำความสะอาดจักเทื่อ
บ่
ชมพู่ได้เบิ่งให้น้องจักเทื่อบ่ บ่ลูก หือ ปุ่นมึงหวีขนออกให้กัน อันดับแรกตื่นบอนขึ้นมาแม่ติ่งว่าเท่านั้นเลย
ลวงใส่ลูกสาว
ลวงใส่ลูกสาวเลย บ่เห็นกันโดน ฟิว ฟิวเอ้ย เคอร์ฟิว
อยู่บ้านก็สิจังซี่
หือ
มันอยู่บ้านก็สิลวงใส่ลูกสาวเลยจังซี่คือกัน
ฮ้อนหลาย
ทำความ
เมื่ออ้ายก็ได้ไถอันขนท้องออกให้ตินั่นน่ะ ขนท้องบ่อยู่นี่ เอ่งเป่งเลย
ตื่นแล้วจ้า
หือ อิ๊ว ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม โอ้โห เดี๋ยวรอดูบรรยากาศก่อน พ่อถึงจะมาคุยด้วย ตอนนี้กำลังแปรงขน แปรงขนให้เคอร์ฟิวอยู่ นี่ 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 เพิ่นสบายใจพี่น้อง เพิ่นสบายใจแม่เพิ่นเป่ากวาดขนออกให้ นอนสบายเลย แม่แปรงขนให้อยู่เนี่ย ขึ้น ฟิว
ตื่นแต่เช้า
นั่น ตาเพิ่นพี่น้อง ฟิวเอ้ย
บ่ทันนอน
ฟิวเอ้ย โอ้ย นี่บ่ทำพ่อพี่น้องเพิ่นว่า ไส้ของปลอม
จักทุ่มจักยาม
คันไส้แท้สิบ่เป็นแบบนี้ซั่น นางจะเป็นแบบนางงามแหม นางจะทำตัวแบบเรียบๆ แต่อย่าให้นางได้เรียน
ตี 5 ยังไม่ได้นอน อยากนอนจังเลย
นี่พี่น้อง ลูกสาวก็ตื่นแล้ว หน้าบ่ทันล้างอยู่เลย ไอ้ผู้บักง่ายเลยพี่น้อง วันนี้ท้องฟ้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ท้องฟ้าก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ็ดเฮือนก็บ่ทันแล้วเด้อพี่น้อง เฮ็ดเฮือนบ่ทันแล้ว ทำเองครับ ทำเอง ทำฝ้า ทำฝ้าเดินไฟเองหมด เบิ่งของก็บ่ได้เก็บพี่น้อง ฮกก็ยัง อันนี้ข้าว ข้าวบ่ทันแล้ว บ่เอาขึ้นเล้าบ่ได้ ข้าวขึ้นเล้าบ่หมด ก็เลยได้เอากองไว้นี่ครับ ใส่ผ้าปก บ่แม่นหนูกินหมดแล้วบ่พี่น้อง บ่มีเวลาอยู่บ้านอยู่ซอง ไม่มีเวลาอยู่บ้าน รถคันนี้ก็เพิ่งจะออกจากอู่ซ่อมมาครับ หลานชายเอาไปโตนน้ำมา มิดทั้งคัน <coughs> นี่ไปเลือกตั้งจักหน่อยพี่น้อง เบิ่งเฮือนซานบ่ได้เบิ่ง รั้วก็ทำเอง สีเสือหลุดหมดแล้ว แล้วสิเฮ็ดใหม่หมดครับ เบิ่งหมากอันนี้พี่น้อง มะม่วงหาวมะนาวโห่ ดกหลายจนมันหน่วยน้อย ดกแฮง ดกแฮง มันดกหลายมันเลยหน่วยบ่ใหญ่ ตาวัน มันกำลังสุก เก็บเอาแม่ลูก มื้อนี้ตัดออกมาหมดแล้วนี่ ฟังทางนี้ พี่ ตัดออกมาแล้วก็พองกัน มันดกคักหลายหน่วยมันเลยบ่ใหญ่ อันนี้เป็นคอกหมา แต่ว่าหมาบ่ยังเลยบ่ทันได้ม้างอยู่ ปื๊ด มาดกคักดกแน่แท้เอา บ่ได้ตัดแต่งกิ่งพี่น้อง เดี๋ยวว่าสิเอาเล้าออกแล้วก็สิแต่งบ้านใหม่ เอา มีผู้ใดขึ้นไปอยู่เทิงเฮือนบ่นี่ คือไปเปิดหน้าต่างทางนั้นไว้ <laughs> คือบ่เอากรรไกรมาหนีบเอาเบ้น กรรไกรหนีบ ปัดปัดปัดเอาหั่นมันจัง มันดกหลายมันได้จังซั่น มึงนี่พี่น้องเฮือนฮกฮก หลานกับยายอยู่เฮือน <coughs> นะ แปรงขนให้กันบัดนี้ ตื่นเช้าขึ้นหน้าเจ้าของบ่ทันล้าง แต่ว่าแต่งตัวให้ลูกสาวก่อนติ แต่งแล้วสิไปไสเคอร์ฟิวมื้อนี้ หืม วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันบ้าง บ่มีปากมีติงพี่น้อง บักอันหนึ่งเห็นกล้องบ่ได้นี่ <laughs> สะออนกล้อง ผู้ใดสิแวะไปแวะมาครับ มายามพ่อยุทธแม่ติ่งกันนี่ล่ะ งั้นก็พอสิได้รับพี่รับน้องได้อยู่ ข้างบนก็จะเป็น ผู้ใดไปอยู่ทางเทิง ไม่มีน้ำบ่สาดติลูก หน้าต่างคือเปิดหมดซุบาน แม่นบ่สาดก็ยุงเข้าเด้อบัดนี้
นกเขาหนู นกเขาหนู
ผู้ใดขึ้นไปปิดเปิดหน้าต่างไว้ลูก
เราขึ้นไปไหว้พระก็เลยไปเปิด
ลาขึ้นไปไหว้พระ ตายแล้ว เฮือนเฮ็ดบ่ทันแล้วพี่น้อง พ่อยุทธก็ค่อยเฮ็ดเอาเอง เฮ็ดต่อเติมเอาเอง มันนี่ บ้านชั้นบนก็จะเป็นบ้านไม้ ที่ผ้ากองนี่ว่าอย่างนี้พี่น้อง มันรั่ว นี่น้ำมันสาดเข้ามาก็เลยใส่ผ้าวางนี่ไว้นำหน้าต่าง เพื่อให้ซับน้ำมันสาดเข้า ยามลมใหญ่มาครับ นี่ก็จะประมาณนี้ มองออกไปด้านข้าง บ่มีห้องกั้นครับ เฮ็ดโล่งเลย เดี๋ยวผมสิบุ มีเวลาสิมาบุครับ บุแต่งให้ลาวงามๆ อันนี้เป็นเสาเดิม เสาบ้านหลังเก่าหลังเดิม นี่จะเป็นฮ้านพระ ที่บูชา พระประจำบ้านพ่อยุทธ ลูกสาวกับบ่นั่น มันสูงครับ สามารถเหลียวเห็นได้ นี่จั่งซี้ มันบ่ปิดอันนั้นไว้ เป็นน้ำสาดเข้ามาได้ ไม่มีห้อง เปิดโล่งเลยพี่น้อง คันมาหลายๆ ก็ขึ้นมานอนอยู่ชั้นสองพี้ครับ นี่มองจะเป็นทุ่งนาครับ เดี๋ยวเห็นไกลพี่น้อง บรรยากาศดีเบิ่งท้องฟ้ามื้อนี้ ฟ้าโยดลงมาพี้อยู่ ล็อกนี่ซะก่อน อาจสิหกจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้อยู่บ้านอยู่ซอง นี่ที่เอาผ้าฮองไว้นี่คือหยัง ฮองน้ำสาด เสื่อน อิหยังก่อ ซื้อแนวกระบังลมติ กันสาดฝน ว่าหม่องนี้ อ่ะ คลิปนี้พาเลาะเฮือนพี่น้อง ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ แล้วพ้อกันใหม่ พ่อตาเพิ่นเฮ็ดนั่นก็ดีๆ แต่พี่น้องปิด มาใส่ประตูเดียว ใช้ประตูตัวนี้เลย จะขึ้นมาชั้น 2 บ่ได้ทำความสะอาด คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง